ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ พอดีว่าเลี้ยงไก่ ซื้อไก่ไข่มาเลี้ยง เสร็จแล้วก็ ไก่ตัวนี้สีขาวๆนี่เป็นไก่ไข่ตัวผู้ ใกล้จะผสมพันธุ์เต็มที่แล้ว ตอนนี้ว่าไข่มันเหลือกิน ก็ถ้ามันผสมพันธุ์ได้ก็คงต้องเอาไปฟัก เพราะว่าไก่ไข่มันไม่ฟักไข่เอง ก็เลยมีแนวคิดว่าจะเอาโครงงานเก่าๆที่ทำไว้ควบคุมความร้อนเนี่ยมาทำตู้ฟักไข่ ก็ไม่รู้จะได้ผลแค่ไหนนะครับ นี่มีบราม่าตัวหนึ่ง กำลังโตเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ นอกนั้นมันจะเป็นไก่ผสมบราม่า ไก่บ้านผสมบราม่า อันนี้ก็ไม่รู้เรียกพันธุ์อะไร พวกนี้จะเป็นไก่ผสมบราม่า นี่ก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นไก่ ไก่บ้านหรือไก่อะไรไม่แน่ใจ เริ่มโตละ ไอตัวนู้นก็เป็นบราม่าเหมือนกัน แต่ตัวมันเล็ก จะเป็นตัวเมียหรือเปล่าไม่แน่ใจ กลางวันก็จะปล่อยนะครับ อิสระ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะต้อนเข้าคอกไป มีไก่เนื้อสองตัว เป็นไก่กระทงมั้ง ส่วนตัวนี้เป็นลูกไก่ไข่เลี้ยงมา เนี่ยตัวนี้ไว้จะเอาเป็นพ่อพันธุ์ผสม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องฟักไข่กันดีกว่า เริ่มตั้งแต่ชุดควบคุมซึ่งต้องทำเองนะ เพราะว่ามันมีขายสำเร็จตาม ตามตลาด เอ้ยไม่ใช่ตามตลาด ตาม ตาม ร้านออนไลน์ทั้งหลายแหล่แหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ ยังไงอะ มันไม่ได้ อย่างที่ผมต้องการนะ คุณสมบัติยังไม่ได้อย่างที่ผมต้องการ ผมต้องการที่มันจะควบคุมความอุณหภูมิความร้อนให้มันค่อนข้างนิ่ง แล้วก็มีการส่งผ่านข้อมูล เพื่อจะติดตามการทำงานของตัวเครื่องโดยที่เราไม่ต้องไปอยู่ที่เครื่อง นั่นหมายความว่าเราต้องส่งผ่าน Wi-Fi ไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องหรือมือถือของเราเนี่ย เพื่อจะมอนิเตอร์การทำงานของเครื่องได้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู บางส่วนของโครงงานกันสักก่อน มันอาจจะยังไม่สำเร็จทีเดียว แต่ว่า เดี๋ยวไว้สำเร็จเมื่อไหร่ครับผมจะมา อัปเดตความคืบหน้า รายละเอียดของ วงจรแล้วก็โปรแกรมทั้งหมดครับ อันนี้ เป็นชุดควบคุมนะครับทำจาก อี เอส พี สามสอง ควบคุมด้วยระบบ พี ไอ ดี ที่จะไปทำเครื่องฟักไข่ กำลังอยู่ในช่วงการทดสอบและการเขียนโปรแกรม เดี๋ยวลองไปดูตู้ ตู้ฟักกัน ตู้เย็นเก่านะครับ เอามา ดัดแปลงทำตู้ฟักไข่ ถอดออกซะส่วนใหญ่ อันนี้ถาดกับไข่สั่งมาจากเมืองจีน มีมอเตอร์อยู่ด้านนี้เจาะฝังลงไป แล้วก็อันนี้เป็นฮีตเตอร์ตู้เย็น ขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ อันนี้พัดลมจาก supply คอม กล่องนี้มันจะเป็นเอาไว้ใส่น้ำ ทำความชื้น เพิ่งเริ่มติดตั้ง เดี๋ยวไว้ติดตั้งเสร็จประกอบเสร็จรวมกับ ชุดควบคุมที่เขียนโปรแกรมขึ้นมา เดี๋ยวจะได้ทดสอบอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น กราฟ แสดงการทำงานของ พี ไอ ดี นะครับ ว่ามันสามารถปรับเปลี่ยน ตามค่าสภาพแวดล้อมได้ เพื่อจะรักษา ค่าอุณหภูมิเส้นกลางเนี่ยให้มัน ค่อนข้างคงที่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบเข้าไปในตัวตู้นะครับ ตอนนี้ยังวางอยู่ ในสภาพแวดล้อมปกติ เพื่อให้มันดูว่ามันสามารถชดเชยความร้อน ได้ ดีแค่ไหน ส่วนเมื่อประกอบเข้าตู้ไปแล้วชุดเซ็นเซอร์ชุดอะไรเนี่ย ประกอบเข้าตู้ไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาปรับค่าพารามิเตอร์ ค่า พี ไอ ดี ให้เข้ากับตัวตู้ของเรา เดี๋ยวไว้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามา ให้ดูอีกทีหนึ่ง คลิปนี้สวัสดีครับ